สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้สมพามากินอัน นี่ค่ะต้มเลือดหมู ถ้วยกับบ่แม่นเด้ค่ะพี่น้องมันเป็นกะละมังบักใหญ่หนึ่งค่ะมาค่ะมากินนำกันค่ะต้มเลือดหมูเต็มถ้วยกะละมังบักใหญ่หนึ่งค่ะ สมก็ได้ข้าวสวยค่ะมาแกล้ม กินกับข้าวสวยเนาะค่ะอันผักก็มีผักสลัดค่ะผักสลัดนี่สมเอามาแต่งซื่อๆค่ะถาดมันสิว่างเกินไปแล้วก็มีอันส้มเขียวหวานค่ะ อันมีมะนาวค่ะพี่น้องมีน้ำปลามี น้ำตาลทรายแล้วก็พริกป่นค่ะแต่ว่าในนี้สมใส่ไปแล้วล่ะค่ะพริกป่น แต่สมก็สิใส่อีกเนาะค่ะมาเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน ต้มเลือดหมูค่ะพี่น้อง อันต้มเลือดหมูใส่ใบจิงจูฉ่ายนะคะนี่ใบจิงจูฉ่าย มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน นี่ค่ะสีสัน เดี๋ยวสมสิขออนุญาตปรุงก่อนค่ะใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อย เสียงดังในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ น้ำตาลจักหน่อยนึง เอาวางข้างหน้า น้ำปลาค่ะพี่น้อง น้ำปลา สมสีบีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวไปเลย เอารสจัดจ้านเลยค่ะพี่น้อง สมมัก พอสักก่อนค่ะมะนาว โรยพริกป่นอีกจักหน่อยค่ะ เผ็ดคักเด้ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อกินนำกัน กะละมังบักใหญ่หนึ่งค่ะ ซิมก่อนค่ะ สมสิกินเบิดบ่น้อค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อมากินนำกันสมเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ เดี๋ยว เทื่อหน้าเนาะค่ะสมสิเฮ็ดวิธีการ เฮ็ดต้มเลือดหมูให้เบิ่ง เทื่อนี้สมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ แซ่บค่ะ ขออนุญาต ย้ายถ้วยค่ะพี่น้อง ตะเกียบว่างนี้ อ๋อเป็นคือสิอยากกินยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ สมบ่ได้เอาใบตองมาลองค่ะมื้อนี้ ตอนบักใหญ่ค่ะพี่น้อง หมูสามชั้นค่ะมีหมูสามชั้นแล้วก็มีกระเพาะหมู แล้วก็มีเลือดหมูค่ะส้มใส่สามอย่าง ไผมักใส่อิหยังก็ใส่ไปเนาะค่ะ ใส่ไส้ใส่หยังก็ได้ เลือดมัน มาเด้อค่ะเด้อกินนำกันเลือดมันก้อนใหญ่ๆเด้อค่ะ ถ้วยบักใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง กะละมังพู้นล่ะค่ะถ้วยก็บ่แม่น ฉลองถ้วยใหม่ค่ะใหญ่กว่าเก่า ใส่เป็นตอนใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง สดจนวางช้อนบ่ได้พู้นล่ะค่ะ แซ่บ หม้องส้มอยู่นี่บ่มีขายค่ะต้มเลือดหมู อยากกินต้องเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้อง น้ำดีดใส่หน้าผาก หมูสามชั้นค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง หิวข้าวคักกินอยู่ท้องก็ฮ้องค่ะ แซ่บแซ่บ ค่ะ ใบจิจูฉ่าย ส้มซื้อพันธุ์กล้าพันธุ์มันค่ะ มาปลูกไว้ จิงจูฉ่ายเนี่ยค่ะ มันเป็นกอค่ะพี่น้อง มันแตกกอไปเรื่อยๆ ปกติหานำห้างนำแมคโครก็หายากค่ะ ใบเนี่ย เผ็ดค่ะพี่น้อง ส้มซดเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อกินนำกัน เมนูประจำค่ะ ในบ้าน ในครอบครัวค่ะพี่น้อง เอาผักใส่พร้อมค่ะ เหงื่อมาแล้วค่ะ มันร้อน คันแม่นตั้งกล้องได้ไวนี่กินบ่ได้ค่ะพี่น้อง ร้อนคัก มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน เสียงรถผ่านค่ะ เผ็ดค่ะ ผมใส่พริกป่นหลาย บ่เน้นข้าวพี่น้อง เน้นหมูค่ะ หลายคักค่ะ เหงื่อแตกค่ะพี่น้อง เลือดหมูค่ะ เหงื่อมากค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ใส่เผ็ดหลายเนาะค่ะ มักเผ็ดค่ะพี่น้อง บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะสำหรับส้ม เหลือแต่น้ำล่ะค่ะพี่น้อง ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง กินเบิดบาดเนี่ย แซ่บค่ะ เหลือแต่น้ำค่ะพี่น้อง ซดน้ำก่อน ไปละค่ะ คลิปหน้าส้มสิพามาแซ่บมานัวใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ